กับสบายดีปะลุงสบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทุกท่าน มาเนกับพ่อกับส่งแม่ตาเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ้ายามเช้า ฝนตกลีนพลอยๆปะลุง กะว่าสิบ่มีแนวกินเนาะมื้อนี้นะ แม่ตาก็เลยสวนน้องนิด สิลงเบิ่งสวนหมักแตง ว่าสิมีหมักแตงบ่หรือจังใดนะ ไปเบิ่งนำกันปะลุงเอ๋ย
สบายดีป่าลุง
ถือกระตาแล้วก็ก้างคันยู
ฝนฝนกระตกตั้งแต่เมื่อคืนยังบ่เช้าอยู่
แม่น ตะกี้ว่ามื้อนี้พ้นบ่ตกนะสิไปเกี่ยวข้าวหัวหน้าว่าซั่น บัลลังก์สีเขียวอ้ายเพิ่น แล้วว่าพ้นตกคือสิบ่ได้เกี่ยวปะลุงเอ้ยมื้อนี้นะ แม่ตากะว่าคือสิบ่ได้เกี่ยวแล้ว ก็เลยบ่มีแนวกินยามเช้าก็เลยชวนน้องนิดลงเบิ่งหมักแตงปะลุง ว่าจักสิมีสำได้ดอกหมักแตงกะเพราะว่ามันอยู่ใกล้นะปะลุง เจ้าว่าเขาเก็บหลักเก็บเอาเบิดหรอบ่จ๊ะ แม่ต้าก็บ่ได้ลงสองมือแหละเพราะหมักแตงมันหมากบ่ใหญ่นะแม่ต้าก็เลยบ่ได้ลงไป กะติดธุระแน่เนาะวานนี่กะ มันสินแน่วานนี่แม่ต้าก็บ่ได้ลงไป เข้าแม่ต้าก็ประมาณนี่แหละปะลุงเอ้ยบางแน่เนี่ยนะ ฝนตกใส่อีกแล้วนะ ฮักกะสิฝนตกมาใส่สิริเบิดแล้วขนาดนี้ปะลุงเอ้ย เกสรมันหล่น ยังอันฮักกะฮักกะสีปนใบเลยปะลุง เขาแม่ตานะไทยบ้านเพิ่นเกี่ยวยังไม่ได้เกี่ยวเลย
น่าเกี่ยวไป
แม่นเขาหน้าลุงนี่เกี่ยวแล้วบักหลายล่ะ แต่ว่าหน้าแม่ตายังบ่ได้มีเขา สุกบันไดมีกะช่องให้ปะลุงแต่ว่ารอพ้นนี่แหละปะลุงเอ้ย ทางพายุย่านพายุเขา เขานาส้มธรรมศาสตร์ไปนำปะลุงเอ๋ยส้มเขาส้มนำไปนำปะลุง ลงนำกันเด้อปะลุงเด้อ แม่ต้ากำลังจากที่เก็บหมักแตงแล้วแม่ต้ากับสิพาปะลุงไปเบิ่งผักหอมแม่ต้าออกแล้วหรือบ่ แม่ต้าเอาผุ่นไปปกไว้ไปนำกันเด้อปะลุงเด้อเก็บหมักแตงนำกันเด้อ ไปเบิ่งว่าสิได้สำได้ปะลุงเอ๋ยหมักแตงเฮากะ รุ่นนำกันเด้อปะลุงเด้อเจอกันอยู่ข้างหมักแตงปะลุง ปะลุงกำลังมาหอดชวนหมักแตงปะลุงเอ้ย มีบ่น้องนิด
จำนี้เอาอยู่
เออเอารถ อืมมาเก็บหมักแตงนำกันเด้อปะลุง มารุ่นนำกันปะลุงว่าสิมีสำได้หมักแตงเฮากะ โอ้ย เจ้าว่าเขามาเก็บเอาเบิดแล้วก็บ่จัก ฮะ น้องนิดก็ขอเพื่อมัน สะไปเลย หมักแตงกับหมากบ่งามปะลุง
นี่เอาเลยบ่
ไปเออเอาละ โอ้ย เก็บหมักแตงยามเช้าปะลุงเอ้ย หมักแตงกับหมักบ่งามปะลุง งามบ่งามก็เอาปะลุงเอ้ยเพราะว่ามันได้ปลูกแล้ว บ่เห็นมีน้องเนตรหมักแตงเขานะ ฮะ อ้าวหน่วยใหญ่ว่าฉันน้องเนตรด้วย
ต้องหน่วย นั่นหน่วยนะ
ไป เออ
นี่
ฮะหน่วยใหญ่ ฮะหน่วยใหญ่กะ ฮะ เก็บหมักแตงนำกันได้อปะลุงเด้อ แตงขาวน้องเนตร ได้หน่อยนะน้องเนตร แม่ตาก็มาเก็บหมักแตงยามเช้ากับน้องเนตรปะลุงเอ้ยว่าสิได้สำใด ถ้ารุ่นรุ่นเดอดูเดอส้มปะลุง น้องแตงแม่ตาก็ซักข้างกับบ่แล้วปะลุงเพราะว่า ช่วงนั้นมันพ้นตกนะ ก็เลยบ่ได้ซักแต่ว่าพอก็พอได้กินปะลุง ทั้งสิบ่งามกับพอได้กินเนาะ แม่ตากับปลูกกับบ่ได้บ่ได้เสียแบบบ่ได้เสียเวลานะปะลุง แต่ว่าก็พอได้กินหมากสำเนียก็กินได้ละปะลุง อ้าปะลุง เต็มกระตาแล้ว นั่น นี่น้องนิดเออ
นี่ เขาเดียว นี่มาละ
น้องนิด อือเอา น้องนิดก็มาเก็บหมักแตงกับแม่แต่เช้าปะลุงเอ้ย ข้างขัดเจาะไรปะลุง
คนท่านเจ้าค่ะกันเปีย
แม่น พอแม่ต้าปลูกแบบธรรมชาติเลยปะลุง แบบบริสีดยาแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยลายหั้นนะ แบบกินแบบธรรมชาติมาชาติแบบบ่มีเคมีหลายนะปะลุงว่าแล้วกะ
เอาอยู่เอาบ่
เหยียบในตีนน่ะ
เอาอยู่มา
เอาโลด เต็มกระตาแล้วปะลุงอืม
พ่อบอกกัน
รอบเบิ้ง อันนี้มาไงก็เอา ปีหมักแตงมาตาบ่เคยตกรุ่นแต่ว่าปีนี้เป็นหยังจังตกรุ่นปะลุง ยังใส่สภาพอากาศปะลุงเอ้ยแต่เก่ากูปีแม่ตาปลูกนะพ้นมันสิโห้ยเลยได้ปะลุง แต่ว่าปีนี้แม่ตาปลูกบ่มีพ้นโห้ยเลยมีแต่แดดกับแดด เอาน้องนิดแม่ต้าบ่มีมือแล้ว อ้าว น้องนิดมาเอามาเอา ป้า หางใหญ่เลยป้าลุง
อ้าว
โถอ่ะ หาจ่องข้าว่ะ
ป้ามัน
ป้าแล้ว
อืม
ไปหิวกระตานะมาสะ น้องเน็ตไปหิวกระตาแล้วป้าลุงไว้ เต็มกระตาแล้วป้าลุงแม่ตากะสิอ่าแบ่ง แบ่งไปให้ทางแม่บ้านหลังสีเขียวแน่แล้วก็ อ่าสีแบ่งไปให้อันลูกฮกแน่ป้าลุง
น้องนี่จะกินข้าวข้างอีกแล้ว
อ้าวน้องเน็ตก็สิกินข้าวข้างว่าสั่น แต่ว่าน้องนิดน้องคิดลงมาเนี่ยเพิ่นสิกินประจำเลยปะลุง ถึงสิเครือหน่อยแต่กะมาก็โอเคอยู่ปะลุงได้เก็บไปให้อันเอื้อยอ้ายทางบ้านหลังสีเขียวกินอยู่ได้นะเต็มกระตาเลยปะลุงอืม เต็มกระตาเลยหมกแตงเฮา โอ้
พ่อบ่บัน
รอไปถ้ามีหมากใหญ่ก็เอา มันเลือกก็ ถือใส่มือเอา สิเก็บมาฝากหมูน้ำนี่แหละปะลุงเอ๋ย เก็บมาฝากป้าฝากลุงป้าดน้องนิด มากนี่แฮะกันใหญ่ จะเบิ่งดูนี่
ป้าด
ปะลุง ขนาดบ่มีข้างนั่นนี่ปะลุง ผู้ใหญ่เลย โอ้ย โอ้
ติม
เต็มแล้ว
จวดแล้วนี่ นั่น ไอ้บัว
ฮะเอาโลด
คือ
เอาโลดต้องงอกอะมันกะกินได้ต้องเอา
แต่ว่ามันมีมันไม่มีม่วงจะใส่เลยนะ
เอา เมื่อวานนี่แม่แม่ใหญ่ลงมาเนาะแม่ของแม่ตาลงมาปะลุงแม่ตาสิเรา เราสู่ฟังเนาะ แม่ของแม่ตาลงมาเรามาเห็นเนาะเราก็เก็บเอาประมาณหาหกหน่วย ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องคนก็ขึ้นแบบนั้นแหละ โอ้ยบ่เอาหลายดอกคนว่า เอาเอาพอได้กินคนว่า เดี๋ยวยันอันลูกอยากไปขายคนว่า โอ้ยปะลุงแม่ตานะซ้ำนี่แม่ตาบอกขายดอกปะลุง ซ้ำนี่นะแม่ตาก็สิเก็บไปให้ สู่เอ้ยน้องกินนั่นแหละสู่ ผักไปฝากพี่น้องนั่นแหละปะลุงเอ๋ย แล้วก็ขั้นนั้นได้ไปหน้าน้องเยี่ยมกะสิอ่าแบ่งให้น้องเยี่ยมเนี่ยปะลุง เพราะว่า เอฟ ซี เม่นมาว่าอ่า เก็บไปฝากน้องเยี่ยมแน่ว่าสัน น้องเยี่ยมน่ะได้กินน้ำแน่นอนปะลุงจ๋า ทั้งสี่บ่แม่นอัน อันมักแต้งกันแน่อื่นกับน้องเยี่ยมก็ได้กินน้ำแม่ตาแล้ว เมื่อนั้นแม่ตากับพาน้องเยี่ยมมาซื้อปิ้งไก่ปะลุงเอ๋ย ซื้อปิ้งไก่อยู่ร้านค้า คนที่เขาเจ้าบ่บ่มีอันญาติพี่น้องหลายนะ เขาเจ้าได้ขายได้ซ้ำนี่นะปะลุง หมักแตงนะ เต็มกระตาเนี่ยก็ได้หลายอ่ะได้หลายพัน ผู้กระเจ้าบ่มีอัน บ่มีอันพี่น้องเนาะที่กระเจ้าปะลุงเบิ่งแน่หมักแตงเขากะขนาดเครือบ่เห็นได้เนี่ยปะลุง ได้หลายเตอะ โอ้ ให้น้องเนตจัดใส่กระตาเดียวเนี่ยนะ ว่าอยากให้มันพอดีกับกระตาแต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่ดีปะลุง น้องเนตกำลังจัดหมางามใส่ว่าซะ
ใส่กระตาโหลดนำมาเลยตัว
แต่โลนได้ย่างลงมาน้องเนตก็โอ้ น้องเนตย่างลงมาให้ใส่กระตาหลดอยู่เฮือน
อย่างนั้น
จัดใส่จัดใส่ นี่มันเลือกก็ใส่กรุ๊ปนี่
นึกว่า นึกว่าขี่รถนึกว่าขี่รถลงมา
นึกว่าขี่รถภาษาปะลุงน้องเนตกะ จะแม่นสะอาด
นะเค ใส่กระตาโหลด
น้องนี่ไปต้องกั้งนะจอกนะพึ่งวึ่งพึ่งวึ่งอยู่พ้นบ่มีพ่อเม็ด โอ้ ฮะเต็งเครื่องหมกแตงขอละ
โหลด
นี่แหละปลาลุงเอ้ยหมักแตงเขากับประมาณนี้ หมักหมากงามน้องนี่เก็บใส่กระตาก่อนหมากขี้ไล่สิใส่กรุ๊ป อืม อืม ดีกว่าบ่ปลูกอยู่ปะลุงถึงสิบ่ได้ขายแม่ตาก็ยังได้กินแต่ก็แบ่งกัน แบ่งกันปัน กันกินเนาะปะลุงทีมงานเฮาเอาใส่ใส่ ใส่ใส่กรุ๊ปนี่หวานมันสิเหี่ยนะบ่ใส่ก็ได้นะ แดดออกมาแล้วปะลุงนี่กะเออแล้วเงินเขาเจ้าแล้วเงินข่าวเขาเจ้าว่าว่าเฮ็ดปวกออกแม่ตาก็สิ อันคันว่างก็สิไปเลาะเบิ่งอยู่ปะลุง หืม ใส่กรุ๊ปน้ำอีกปะลุงหมักหน่อยมัน ยำกรอบๆเลย
นี่
หมักแตงแม่ต้าเนี่ยมันสิเป็นแบบเนื้อกรอบๆเลยปะลุง กรอบๆ
ไอ้ตาไปทอดมาจ้างที่กรอบ
บอบริทอดมันกะกรอบหมักแตงอันนี้นะแซ่บ เต็มกระตาแล้วก็เต็มกรุ๊ปปะลุงเอ๋ย
ป่ะ เมื่อ
โอ้ เมื่อว่าสันน้องเนตส่วนเมื่อนะ ปะลุง นี่กะหลังจากที่ออกอันจากอันสวนหมักแตงเนาะแม่ตากะสิพาน้องมิดไปพาน้องนิดไปเบิ่งว่าอันอันผักหอมเฮามันออกสำไดนะปะลุงเอ้ย ไปนำกันเด้อปะลุงเด้อ ปะลุงความคิดแม่ตาว่าสิพาอันอันปะลุงไปเบิ่งผักหอมเนาะแม่ตาบ่ไหวแล้วปะลุงนักหมักแตง แม่ตาสิขอกลับก่อนมื้อหน้าแม่ตาสิไป รีวิวให้ปะลุงเบิ่งปะลุงส้มใหม่เด้ออันผักหอมเฮาผักเบิ่งมื้อแรงเนาะ นี่ก็นักแล้วทั้งกรุ๊ปทั้งกระตาน้องนิดถือบ่ไหวปะลุง ให้น้องนี่ถือแต่กระตากุ๊บแม่ต้าสิแบกเอาป้าลุง นักหมักแตงแล้วเอารอเป็นมือหนาเด้อป้าลุงเด้อขอโทษขออภัยหลายๆหรือว่ามือแรงก็ได้แม่ต้าจากสิไปรีวิวเบิ่งผักหอมว่ามันออกแล้วหรือว่าหรือสำใดหนนะ แม่ต้าว่าสิไปตอนนี้แต่ว่านักป้าลุงไปบ่รอดแล้ว เพื่อสิเมื่อฮอดเฮือนก็ปูนมาไกลๆพวก แม่แม่นั่งเน็ตกะเพิ่นก็นั่งเผากระตาหมักแตงว่าจันนักไปบ่รอด ปะลุงเอ้ยได้มาเนี่ยก็สมาภาคควรแล้วแม่ตาขอลาคลิปนี้คลิปหน้าเพาะกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตาเนี่ยเด้อปะลุงเด้อแล้วก็ซ่องน้องเม็ดน้ำแล้วก็ซ่องเบาตาน้ำแล้วก็ซ่องน้องออนน้ำพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆถูกกำลังใจที่ติดตามแล้วก็รับชมมาตลอดสบายดี